หลักสำคัญที่สุดในการดูแลนะคะ คือเราต้องมีความรักในการดูแลผู้สูงอายุค่ะ เราต้องเสียสละเรื่องของเวลาแล้วก็ความเอาใจใส่ในการดูแลท่านนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักนะคะ ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุค่ะ สำหรับความเป็นมาของศูนย์ Day Care ของเรานะคะ ลักษณะของศูนย์ Day Care ค่ะ เป็นศูนย์ที่อยู่ในการดำเนินการกำกับของทางภาครัฐนะคะ ก็คือทางส่วนของเทศบาลเมืองบึงยี่โถ หรือที่เป็นหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ให้การดำเนินการกำกับดูแลอยู่นะคะ ศูนย์ของเรามีความโดดเด่นค่ะ เพราะว่าเป็นศูนย์ที่ เป็นลักษณะการดูแลผู้สูงอายุแบบพึ่งพิงรายวันที่มีการเปิดดำเนินการเป็นแห่งแรกในประเทศไทยโดยบทบาทของหน่วยงานที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ดังนั้นเราถือเป็นโมเดลต้นแบบของประเทศในการที่ขยายเครือข่ายการทำงานไปให้ยังท้องถิ่นอื่นๆมาร่วมดำเนินการไปเป็นต้นแบบด้วยนะคะ
สำหรับผู้สูงอายุนะคะที่มารับบริการที่นี่นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เนื่องจากเรามีรถไปรับส่งที่บ้าน พอมาถึงเนี่ยเราก็จะพาผู้สูงอายุขึ้นมาทำกิจกรรมข้างบน แต่ก่อนที่เราทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมีการประเมินนะคะ ในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพ ด้านสังคม ด้านในส่วนของพยาบาลนะคะ ก็จะให้ มีการประเมิน อย่างเช่นบางเคสเนี่ยค่ะที่จะมีปัญหาในเรื่องของข้อติดข้อไหล่ติดอะไรเงี้ยเราก็จะมีการประเมินในเรื่องของสุขภาพผู้สูงอายุก่อน สมมติว่าครั้งแรกที่เรามาหาเราเนาะอาจจะมือแตะไม่ถึงกัน แต่พอเราอยู่ไปอยู่มาเรามีกิจกรรมบำบัด เรามีการออกกำลังกายนะคะเราก็ประเมินผู้สูงอายุสามเดือนหกเดือน สรุปว่าผู้สูงอายุเราแข็งแรงขึ้น รวมถึงข้อไหล่ที่ว่าติดเนี่ยสามารถที่จะเอามือมาชนกันได้ค่ะ แล้วก็ยังดูแลในเรื่องของสุขภาพ บางท่านมีอาการเวียนหัวในระหว่างวัน หรือว่าวันนี้รู้สึกว่าปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกในในฐานะที่เราเป็นพยาบาลนะคะเราก็จะดูแลเขาในเรื่องของสุขภาพ รวมถึงคุณหมอก็จะให้การดูแลด้วยนะคะ
ลุงปีจ๋า อย่างนี้อย่างนี้คำข้างดึงแรง หนึ่งสองห้าห้า
ค่ะสำหรับในส่วนของตัวกิจกรรมอะค่ะ อยากจะสะท้อนมุมมองค่ะว่าเรามีกิจกรรมจริงๆเรามีกิจกรรมที่ค่อนข้างมีความหลากหลายในหลายรูปแบบค่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นวันวันนี้ที่ทางทีมมาก็จะมีโอกาสได้เห็นในเรื่องของรูปแบบกิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะซึ่งเราเชิญวิทยากรจากภายนอกเข้ามาจัดกิจกรรมโดยที่รูปแบบกิจกรรมที่เกิดขึ้นผ่านการที่เรามีโอกาสประเมินแล้วเราเห็นสภาพปัญหาของผู้สูงอายุในศูนย์ของเราค่ะว่าบางท่านเริ่มมีความ หลงลืมและบางท่านเริ่มมีข้อจำกัดในเรื่องของการ
ช่วยเหลือตัวเองไปบางส่วนหรือบางท่านเริ่มมีภาวะผิดปกติทางพฤติกรรมอารมณ์ต่างๆค่ะดังนั้นเราก็มองว่ากิจกรรมเรื่องของศิลปะบำบัดเนี่ยสามารถเข้ามาในการช่วยยกระดับแล้วก็พัฒนาฟื้นฟูมิติเหล่านี้ให้กับทางผู้สูงอายุได้นะคะก็จะเห็นผ่านการที่พวกเขาได้มีโอกาสใช้ความคิดสร้างสรรค์ร่วมไปกับทางวิทยากรค่ะได้มีโอกาสฝึกการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมือต่างๆด้วยนะคะรวมทั้งได้ทำกิจกรรมทางสังคมได้สื่อสารร่วมกับเพื่อนๆด้วยก็จะเห็นว่าหนึ่งกิจกรรมที่เราจัดอะสะท้อนให้เห็นเรื่องของการที่เขามีโอกาสพัฒนาในเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์ เรื่องของการทำงานของสมองในหลายๆส่วนไปร่วมกันค่ะซึ่งลักษณะกิจกรรมแบบนี้ค่ะเรามีการหมุนเวียนจัดอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งวันจันทร์ถึงศุกร์เลยซึ่งกิจกรรมจะไม่ค่อยมีการทับซ้อนกันแล้วก็จะมีการออกแบบบนความแปลกใหม่อยู่เรื่อยๆค่ะ
ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าที่จะอยู่ที่บ้านหรือว่ามาอยู่ที่ศูนย์ day care ของเรานะคะ อย่างอื่นเลยเนี่ยผู้สูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกายและจิตใจและสังคมมากๆค่ะ การที่เราจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเราได้ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับที่ใจเราเลยค่ะ เราก็ต้องเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะ บางทีเดินเมื่อก่อนคุณแม่เราเดินไว ตอนนี้แม่เราเดินช้า เดินสะดุดล้มตรงนี้นิดนิดหน่อย เราต้องทำใจแล้วก็ยอมรับความเปลี่ยนแปลงในด้านของสุขภาพของผู้สูงอายุด้วย รวมถึงจิตใจ คุณแม่อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมหงุดหงิดบ่อย ลูกๆก็ต้องเข้าใจคุณแม่ด้วยนะคะ รวมถึงยิ่งสำคัญเลยตอนนี้คือผู้สูงอายุก็เริ่มหลงลืม หลงลืมจริงๆ ทานข้าวแล้วก็ยังเหมือนแบบไม่ได้ทานข้าว อันนี้ก็คือต้องฝากลูกหลานๆนิดนึงนะคะ อาจจะต้องช่วยกันสังเกตคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสุขภาพ ร่างกายแล้วก็สมองไหมนะคะ ถ้าเผื่อรู้สึกว่ารับไม่ไหวไม่มั่นใจหนึ่งก็คือพาไปหาคุณหมอก่อน เพื่อประเมินว่าคุณแม่เริ่มคุณพ่อเริ่มมีสมองเสื่อมไหมนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเข้ารับการรักษา แต่ถ้าดูแลไม่ไหวแล้ว อาจจะต้องมีการหาแนวทาง เช่น อาจจะต้องมีใครมาอยู่เป็นเพื่อน เพิ่มเติมไหม หรือลองปรึกษาหน่วยงานรัฐบาลใกล้บ้าน อย่างเช่นของเราอะค่ะ ศูนย์ day care เนี่ย เราก็รับดูแลผู้สูงอายุในช่วงของกลางวันเช่นกันค่ะ
ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สูงอายุมีจำนวนกว่า สิบสี่ ล้านคน หรือร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด ของประชากรทั้งประเทศ และจำนวนนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราในฐานะสังคม พร้อมแค่ไหนที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ที่นี่ไม่ใช่แค่ศูนย์ดูแลผู้สูงวัย แต่คือศูนย์สันทนาการและฟื้นฟูที่ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมความสามารถของผู้สูงอายุที่มีข้อจำกัด ให้กลับมาช่วยเหลือตัวเองได้ ใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรี ผ่านกิจกรรมบำบัด กายภาพบำบัด และการดูแลใส่ใจในทุกมิติของชีวิต เพราะการดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่แค่การเฝ้าดู แต่คือการเติมพลังใจให้กับคนที่เคยดูแลเรามา ที่ศูนย์เดย์แคร์บึงยี่โถแห่งนี้ พวกเขาได้ทั้งฟื้นฟูร่างกาย พัฒนาใจ และเชื่อมโยงกับสังคม ทุกวัยควรได้รับโอกาสในการมีชีวิตที่เปี่ยมสุข และทุกการใส่ใจในวันนี้คือการวางรากฐานสังคมอุ่นใจของเราในวันหน้า